เรื่องย่อละครหลงกลิ่นจันทน์ร้อยตำรวจเอกว่านรัก สารวัตรสืบสวนคนใหม่ ประจำสถานีตำรวจภูธรดอนหินกาบเธอต้องการพิสูจน์ตัวเองว่า ได้ตำแหน่งมาเพราะความสามารถหาใช่เชื้อความสวยของแม่ หรือบารมีของพ่อ ที่เป็นนายตำรวจใหญ่คดีแรกคือการตายของนายผาดเหยื่ออยู่ในสภาพเปลือย อวัยวะเพศถูกตัดขาดและมีดอกไม้จันทน์อยู่ในปากของศพ ชาวบ้านลือว่าการตายของนายผาด เหมือนสารวัตรนิติสารวัตรที่รับผิดชอบคดีสิรินยาหรือจันทร์สาวสวยที่ถูกข่มขืนแล้วฆ่าตายที่ป่าหลังวัดว่านรักขอรับผิดชอบคดี โดยมีผู้ช่วยคือตรีชัยผู้หมวดหนุ่มโอปป้าที่เพิ่งย้ายมาได้ไม่นานปฏิบัติการนี้ของว่านรักถูกผู้กำกับพนาขัดขวางแต่ว่านรักไม่ยอมแพ้เธอไปขอข้อมูลจากปฐพี หมอนิติเวชหนุ่มหล่อประจำโรงพยาบาลแต่ปฐพีกลับบอกว่าที่นี่ไม่เหมาะกับว่านรักมาทางไหนให้ไปทางนั้นคนอย่างว่านรักมีหรือที่จะยอมก็แค่หมอปากเก่ง ไม่มีทางที่จะทำให้เธอถอดใจได้ง่ายๆระหว่างทำคดีขโมยของวัด ว่านรักได้รู้ข้อมูลสำคัญจากการสอบปากคำเด็กวัยรุ่น เกี่ยวกับคืนที่สิรินยาถูกฆ่าตายข้อมูลทั้งหมดชี้ชัดเจนว่ากลุ่มคนต่างด้าวที่สารวัตรนิติสรุปปิดคดีนั้นเป็นแพะรับบาปว่านรักขอรื้อคดีของสิรินยา แต่พนาค้านเธอหัวชนฝา จนทะเลาะกันอย่างรุนแรงว่านรักกับตรีชัยสืบจนรู้ว่าพนากับสิรินยาเคยมีสัมพันธ์กัน หรือว่านี่จะเป็นเหตุผลที่แท้จริงที่พนาไม่อยากให้เธอรื้อคดีสิรินยากันแน่ สารวัตรนิติกับนายผาดอาจถูกฆ่าเพื่อพยายามเบี่ยงเบนความสนใจและจัดฉากให้เป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องทุกอย่างกำลังเข้ารูปเข้ารอยเพื่อรอการคลี่คลาย แต่แล้วพนาก็ถูกยิงตายว่านรักทะเลาะกับทศภูมิแฟนหนุ่มเพราะมัวหมกมุ่นทำงานทำให้แฟนหนุ่มปันใจไปคบสาวอื่นถึงขั้นมั่นหมายว่านรักจึงตัดขาดคนรักและกลับมามุ่งเรื่องการทำงานเพียงอย่างเดียว ปฐพีรู้ว่าว่านรักเสียใจ แต่ไม่รู้จะปลอบยังไงจึงกดดันให้ว่านรัก เร่งสืบคดีสิรินยาเพื่อลืมความเศร้า ดูเหมือนว่าว่านรักจะไม่เข้าใจการทำคะแนนสไตล์ปฐพี ความไม่ชอบขี้หน้าจึงไม่เคยจางหาย แถมทำท่าจะมีศัตรูหัวใจ อย่างตำรวจแสนดีชื่อตรีชัยมาแข่งอีก แต่ปฐพีหารู้ไม่ว่าว่านรักไม่ได้รู้สึกโกรธหรือรำคาญปฐพีเหมือนตอนแรก แต่กลับรู้สึกดีมากกว่าว่านรักสืบต่อมาจนรู้ว่าสิรินยามีพ่อเลี้ยง แม่ของเธอแต่งงานใหม่กับพิพัฒน์ตอนที่สิรินยาเริ่มโตเป็นสาวสิรินยากับแม่อาศัยอยู่กับพิพัฒน์อย่างมีความสุขจนกระทั่งแม่ของเธอจากไปด้วยโรคร้ายเธอก็ย้ายออกไปใช้ชีวิตอยู่ลำพังโดยไม่มีสาเหตุ ทุกคนคิดว่าเป็นเพราะเด็กสาวใจแตกแต่หารู้ไม่ว่าเธอมีความอึดอัดบางอย่างที่ไม่สามารถอยู่ที่นั่นได้อีกแล้วข้อมูลสำคัญอีกอย่างที่ว่านรักสืบพบก็คือแหวนที่สิรินยารักหายไป แหวนวงนั้นเป็นแหวนคู่ที่สิรินยาซื้อให้พิพัฒน์คนที่เป็นฆาตกรฆ่าสิรินยาน่าจะเป็นคนเอาแหวนไป และแล้วในเวลาต่อมา ว่านรักก็เจอว่าแหวนของสิรินยาถูกซุกซ่อนอยู่ในบ้านพักของหมอปฐพีความรู้สึกดีที่ว่านรักมีให้ปฐพี กลับทำให้เธอสับสน หมอนิติเวชที่ช่วยเธอไขปริศนาฆาตกรรมกลับกลายเป็นผู้ต้องสงสัย แล้วทำไมสิรินยาต้องซื้อแหวนคู่ให้พิพัฒน์ใครกันแน่ที่เป็นฆาตกรฆ่าเธอติดตามและร่วมสืบคดีไปกับสารวัตรว่านรักร่วมลุ้นทุกเหตุการณ์ได้ในละคร หลงกลิ่นจันทน์ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง เจ็ด HD กด สามสิบห้า นะคะ หลงกลิ่นจันทน์เริ่มตอนแรกวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องครูไพวัลย์นะคะกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ